สวัสดีครับเราก็มาเปรียบเทียบกันระหว่าง2ตัวละครที่เล่นนะครับตัวนี้เล่นมา2วันนะครับดูจากเลเวล ของ แม่ธิดานี่เหลือ มีแค่1มีแค่นิดเดียวอ่ะก็คือเล่นได้แค่2วันนะครับแล้วก็ตัวก็ยังไม่มีอะไร ไม่มีอาวุธอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เล่นมา15วันแล้วนะครับเลเวลก็เลเวล2กว่าแล้วกำลังจะเลเวล3แล้วนะครับแล้วก็ของก็มีซื้อมาจาก เมกาแลนด์นะครับซื้อมาเยอะแยะเลยนะครับ ก็มาเปรียบเทียบกันว่าจะหาไม้ได้มากกว่ากันเท่าไหร่นะครับเราก็จะออก map นี้นะครับ ออก map ไปตีไม้นะครับ ไปตีไม้เราก็ ลองตีดูว่าตีจนหมดพลัง100เท่ากันเนี่ย ตัวไหนจะได้ ไม้มากกว่ากันนะครับจะเน้นตีไม้นะครับแต่ถ้าเปิดกล่องเจอของก็ แล้วแต่นะครับ ก็ตีตัวนี้มีขวานทองแดงก็ตี2ครั้งลากไม้ตี2ครั้ง ได้3ก้อนมันก็ดีกว่าใช่ไหมครับแถมพลังงานยังเสียน้อยกว่าอีกด้วย เพราะมีชุดใส่แล้วแต่คนที่เล่นใหม่ๆนี่ แค่ เลเวลน้อยๆนี่ยังไม่มี ชุดนะครับก็ยังต้องตีใช้พลังงาน4ต่อครั้งแต่ตัวนี้นี่จะลดพลังงานในการตีลงนะครับ ทำให้ตีได้เยอะขึ้นแทนที่จะตีได้น้อยนะครับก็สามารถจะ ใช้พลังงานไม่เยอะนะครับแต่พวกที่ของที่ไม่ใช่ไม้ก็ ยังคงตีเหมือนเดิม ไม้นี่ปกติตี5ก็ตีแค่4ครั้งล้มส่วนถ้าเป็นคนเล่นใหม่ๆก็ต้องตี5เหมือนกัน ถ้าเป็นตอไม้นี่ตี3แต่นี่ตีแค่2ก็แตกแล้วนะครับ พอดีเจอกล่องสมบัติลองเปิดดูนะครับ มาได้ไม้มาเยอะแยะ อันนี้ก็ฟุกนะครับฟุกได้เยอะนะครับแต่ว่า ก็ ตีนี่4ครั้ง นะครับตอนนี้พลังงานก็จะหมดอยู่แล้วนะครับ เหลือตีได้อีก3ครั้งนะครับ แล้วก็เก็บไม้อีกสักก้อนหนึ่ง เรียบร้อยเราก็มาดูว่าตัวละครที่เล่น15วันนี้ได้อะไรมามั่งนะก็คือ จะได้ไม้มา37ก้อนนะครับแล้วหิน8ก้อนนะเราก็มาดูตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ ตัวไม่มีอะไรนะครับตีต้องใช้พลังงาน4เต็มทุกครั้งนะ ตัวนี้เล่นแค่2วัน ก็ช่วงแรกๆทุกคนที่เป็นมือใหม่เล่นมันก็จะเจอภาวะแบบนี้ก็คือไม่มีของนะครับ แล้วก็ไม่มีตังค์ด้วย มีศูนย์รูบี้นะครับไม่มีตังค์เลย ถ้าตีต้นสนต้องใช้6ทีนะครับ 1 2 3 4 5 6 6ทีถึงจะล้มนะครับถ้าต่อไม้ใช้3ที1 2 3เราจะเสียพลังงานทุกครั้งเต็มเลย4เต็มเลยนะครับ นี่1ที1 2 3ก็เท่ากับว่าตีครั้งหนึ่งได้หินได้ไม้เท่าปริมาณเท่ากับการตีทั้งหมดมี100ตีครั้งละ4ก็ตีได้25ครั้ง นะครับ ตอนนี้เหลือแค่4ครั้ง เหลืออีก2ครั้ง2ครั้งเราก็ใช้วิธี เดี๋ยววิ่งไปดูของก่อน เก็บไม้เอาก็ได้นะเก็บไม้ตามพื้นเอานะ2ครั้ง อ้าวตอนนี้เจอรังผึ้งโอ้เสียดายเลย <laughs> ตีไม่ได้เพราะว่าไม่มีพลังงานนะครับแล้วก็ ของเติมเราก็อ๋อมีของเติมเดี๋ยวเราลองเติมเดี๋ยวต้องลองตีให้หมดก่อนนะครับทีนี้เหลือ0แล้วทีนี้เราก็มาดูไม้เปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง2คนครับ คนนี้ได้ไม้23ได้หิน3นะครับ23หิน3นะครับ คนนี้ได้37หิน8เห็นไหมครับจากกล่องตัดทิ้งไปก็31นะครับ เปรียบเทียบไปแล้วก็โอ้โหห่างไกลกันเลยเยอะแยะเลยนะครับ ทีนี้ก็ ไอตัวนี้ก็ยังมีของกินที่แบบว่า เพิ่มพลังงานถึง70ก็สามารถจะเก็บของได้อีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองมาเก็บต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเติมพลังงานนะครับด้วยแอปเปิลแห้ง2ชุดนะครับ แล้วก็มาดูว่าตีต้นไม้ใช้5นะครับ แล้วก็จะติด5 4 4 5 20 20แล้วเหลือแค่4จะตาบอดอีก2ครั้งก็ ไม่ตีผึ้งไม่ได้นะเดี๋ยวลองดูก่อนนะ1 2 3 4 5เหลือตีผึ้งแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ตาบอดแล้วต้องตี2ครั้งเสียไปเลยเสียพลังงานไปอีกต้อง กินกล้วย2ลูกนะ ตีตาบอดอีกครั้งหนึ่งแล้วตีถึงจะเก็บได้นะครับ ทีนี้ก็เหลือพลังงานอีกก็ลองตีไปอีก มันตีว่าวไปอีก2เพราะว่าเสีย จากไอ้นั่นด้วยทีนี้ก็จบละ นะครับก็ตัวนี้ก็จะมีของกินอยู่เท่านี้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเริ่มเล่นไม่ค่อยมีของกินเยอะนะครับส่วนตัวนี้ มีของกินเยอะแยะนะครับเรากินนี่70เลยนะครับ พลังงานเพิ่มขึ้นมาเป็น70เลยแถมได้แถมมาด้วยนะครับ เราก็ไล่ตีของต่อ เท่ากับว่าคนที่เล่นนานๆแล้วก็จะมีของกินเยอะนะครับ มีอาวุธดีๆนะครับจะตีทำให้ตีน้อยลงอย่างเช่นตรงนี้ตีแค่4ครั้งล้มแต่คนที่ไม่มีอาวุธ ไม่มีขวานทองแดงก็ตี เต็มเลยนะครับอันนี้ตีต่อไม้แค่2เองได้ไม้3คุ้มมากๆ นี่เป็นการออกแบบแค่ครั้งเดียวนะครับเดี๋ยวตรงนี้กล่องเก็บด้วย ที่ออกแบบครั้งเดียวแล้วกิน ฟุตสลัดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บกล่องก่อน นี่ตีแค่2เองเข้าได้แล้ว เราไปเปิดกล่อง เปิดมาได้หินอีกตั้งหลายก้อนเห็นไหมครับ พลังงานยังไม่หมดเลยเพราะว่าตีครั้งหนึ่งไม่ใช่ไม่ได้ใช้4นะใช้น้อยกว่า4ใช้ 3.6 3.6 แต้มครับ อันนี้ก็เหลือตีครั้งหนึ่ง แล้วก็ยังเติมพลังงานได้อีกเพราะว่าเรามีของกินเยอะแยะเลย อาจจะเติมสัก3ขวด4ขวดเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ไล่ตีต่อ หาตอไม้ตีเพราะตอไม้นี่มันจะคุ้มนะครับในการตี เพราะตัวนี้เป็นสายไม้นะครับตีไม้ก็ได้พลังงาน ใช้พลังงานน้อยแถมได้ไม้เยอะขึ้นด้วย เห็นไหมครับพลังงานยังเหลือเยอะแยะเลยยังใช้ได้เยอะเลย เพราะว่าใช้นิดเดียว2นี่ก็2เหลือ11ก็ตีได้ 4 2 8นะครับ2ครั้งครับ2ครั้งเก็บหินก็ได้ครับ เรียบร้อยแล้วเราก็มาดูของนะครับ ของรอบนี้นี่เราจะสามารถกินต่อได้อีกนะครับแล้วก็ตีต่อไปได้อีกของรอบนี้เราก็ได้ไม้ไป78ก้อน ไม้78ท่อนแล้วก็หิน15นะครับในขณะที่ตัวนี้นี่ ของกินก็น้อยนะครับกินแล้วก็หมด แล้วก็ได้แค่สัตว์เป็นหลายเท่าตัวเลย เพราะฉะนั้น เราก็ต้องอดทนเล่นไปนะครับพอเล่นไปเราก็จะมีตังค์ไปซื้อขวานนะครับแล้วก็เอามาตีของได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ ขวานนี่ ถ้ามีการ set up ให้ดีๆก็จะตีได้แบบ ไม้5ก็ตี3ทีล้มนะครับ แต่ต้องมี ตัวที่เป็น ขวานทอง2อันนะครับแล้วก็เป็นแหวนไม้ต้องเป็นแหวนไม้ด้วยนะครับพอดีอันนี้ไม่ใช่แหวนไม้เป็นแหวนตีกล่อง ถ้าแหวนไม้มันจะเขียน wood นะครับ ต้องเป็นแหวนไม้ บวก2อันนึงแล้วก็บวก1อันนึงก็ได้แล้วก็จะตีไม้5ตีแค่3ทีล้มนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ต้องไปหาเพราะว่ามันขายค่อนข้างแพงนะครับ แหวนนี่วงหนึ่ง 0.4 0.5 ลูมีนะ แต่อันนี้ซื้อมาแค่ 0.1 ลูมี ถูกมาก แล้วเวลาเราไปทำกับ แม่ธิดานี่ก็จะ เรียกว่า เขาจะสุ่มให้นะครับเขาไม่ได้ว่าตีแล้วก็ได้ทุกครั้งเหมือนกันนะครับ เขาจะใช้วิธีสุ่มเอาให้เรา อย่างเช่น ตี เดี๋ยวเราไปดูนะครับดูที่ อันติด้านะครับว่ามันมีอะไรบ้างตอนนี้ยังไม่ได้เคลมของเดี๋ยวเคลมของก่อน รอไก่หมุนแป๊บหนึ่ง เราก็มาดูที่ อันติด้านะครับเขามี ไอตัวอาวุธเนี่ยที่จะทำเนี่ยเขาก็จะมีการแรนดอมให้ก็คือตั้งแต่ 5-8% แล้วแต่ว่าใครจะฟุกได้เปอร์เซ็นต์สูงๆก็สามารถจะ ใช้ได้ดีนะครับ แล้วก็ตัว แหวนเนี่ยมันก็จะมีการสุ่ม แหวนที่ใช้กับไม้แหวนที่ใช้กับหินแหวนที่ใช้กับกล่อง แล้วก็จะเป็น damage 1หรือ damage 2ถ้าฟุกๆดีๆก็ได้ damage 2เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ถ้าเป็นถุงมือเนี่ยมันก็จะมี สามารถ ใช้งานกับไม้นะครับแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ 8 9 10 นะครับ 8 9 10 ส่วนรองเท้านี่มันจะมีเปอร์เซ็นต์กันพิษจาก เห็ดพิษกับผึ้งนะครับได้ก็คือลด ความติดเนี่ย 20-25% ถ้าให้ดีก็คือได้ 25% นะครับ ป้องกันได้ดี2อันจะครับแล้วป้องกันได้ 50% เลยก็จะ โดนแค่ครึ่งเดียวนะครับ สิ่งที่จะใช้ก็คือมีหนัง 30 แล้วก็ไม้ 30 นะครับ เพราะตัวนี้เราก็ ต้องทำมานะครับตอนละพอหลังจากที่เราเลเวล2ผ่านไปเข้าสู่เลเวล3ปุ๊บ เราก็จะสามารถทำอุปกรณ์พวกนี้ขึ้นมาใช้งานได้นะครับ ส่วนใครใจร้อนก็เข้าไปซื้อที่ตัว megaland.io นะครับ อย่างสมมติผมมี 0.1 ผมก็ไปซื้อของพวกนี้มาใช้งานได้แล้ว อันนี้ขวานนี่ก็เป็นขวานที่ มีลดเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆ มันก็จะขายกันแค่ 0.1 ลูมิเท่านั้นเองนะครับ ซื้อมาใช้2อัน แต่เดี๋ยวต้องไปหา แหวนไม้บวก1กับบวก2เพื่อที่จะตีไม้5ที3ทีล้มครับ ก็แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ